สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะมาพบมาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันมื้อนี้เนาะ มื้อนี้แดดออกเนาะค่ะแต่ว่าอ่า อัน <laughs> แดดออกทันทีอันสิได้ไปย่างอ่า ย่างตากแดดย่างเอาแดดย่างแบบนี้เนาะค่ะแต่ว่า แต่ว่าบ่ได้ไปเนาะค่ะเพราะว่าอันมีธุระเนาะค่ะอันก็เลยมาเฮ็ดธุระก่อนมื้อนี้ <laughs> มาธุระกับสามีเนาะค่ะเมืองอันใส่เมืองเนาะ หลัง มื้อนี้อันมาอยู่แถวอันนั้นเนาะค่ะแถวอีหยังก็เขาเอิ้น มอนโทเนาะค่ะเนาะอันสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาเว้าภาษาอ่าอีหยังเนาะเอิ้นเว้าภาษาฝรั่งเศสเนาะค่ะฟังที่เขาเว้าภาษาฝรั่งเศสฟังติดกับฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะมอนโทเนาะค่ะมอนโท <laughs> จักว่าเอิ้นชื่อถูกบ่ถูกเนาะค่ะเดี๋ยวอันจะเขียนลงให้เนาะค่ะเป็นภาษาอังกฤษให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันสิพาเมืองเนาะค่ะอันสิพาเมืองอันชมวิวรอบๆเลยพอดีมาธุระแล้วก็เลยจอดรถอ่า บอกให้พ่อใหญ่จอดรถก่อนเพราะว่าอันขอถ่ายวิดีโอแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะอันสิพาชมวิวรอบๆเนาะค่ะงามงามเนาะค่ะเนาะ มอนเทอร์นะคะมอนเทอร์ นี่ข้างบนก็จะเป็นภูเขาเนาะค่ะ ข้างบนเป็นภูเขาหมู่บ้านภูเขาเนาะค่ะ อันนี้ก็สิบ่ค่อยน่าสนใจปานใดเมืองอันสิพาไปเมืองหม่องที่น่าสนใจ อีข้างล่างเป็นทะเลสาบเนาะค่ะเนาะ ทะเลสาบ ทะเลสาบแล้วก็จะเป็นภูเขาเนาะค่ะ ภูเขาพวกทะเลสาบเนาะค่ะ เอออันถ่ายเมืองรอบๆ เออสิขยายให้เมือง นั่น เมืองน้ำกันเนาะค่ะเนาะงามบ่งามบ่ค่ะ เมืองเด้ออันแสเมืองในหันเด้อเป็นอันนั้น เป็นหมู่บ้านข้างล่างอะเนาะค่ะ แต่ก่อนอันอันพักอยู่ฝั่งนี้เนาะค่ะฝั่งอ่าประเทศสวิตอ่าที่เขาเว้าภาษาฝรั่งเศสเนาะค่ะแถวทางนี้แหละอันก็สิมาเที่ยวเมืองนี่เมืองนี่งามแห่งใดค่ะมอนโทมอนเทอร์นี่เนาะค่ะเนาะ งามอีหลี อัน แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าร้อนที่อันมีเวลาอีหลีอันสิพามาเที่ยวเนาะค่ะเที่ยวในเมืองเนาะค่ะ อันนี้มาจอดอันนั้นซื่อๆมาจอดรถ จอดรถชมวิวซื่อๆเนาะค่ะเนาะมึงงามงามเลยเนาะค่ะ พาเมืองรอบๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันสิพาย่างไปเมืองรอบๆ
Un altro test per vedere se è positivo o negativo.
พ่อใหญ่นิก
Una cosa folle, fuori di testa. Gli italiani sono fuori di testa.
อืมข้างนอก
Veramente. Perché dicono, se vai per lavoro non devi fare questo check-up. Ma se vai in vacanza sì.
พอดีมีคนเนาะค่ะ อันก็เลยเอาลงบ่อยากให้มันถืกคน งามงามเนาะค่ะ นี่ชมวิวน้อยๆเนาะค่ะ เบิ่งเบิ่งข้างล่าง ข้างล่างงามงามเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวยามใดมีเวลาก็สิจั่งค่อยสิพามาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไกลจากบ้านอันอยู่ประมาณเกือบสามชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ อันขี่รถมาพอดีพ่อใหญ่เพิ่นมีธุระอยู่นี่เนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยมามาพี้กันอันนี้ อันพามาย่างเมืองทางนี้นำเนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยว อันสิถามพ่อใหญ่ก่อนเขาเอิ้นภูเขาอิหยัง Darling, what's name of the mountain?
Dura.
Jura. Jura อ่าโอเค ภูเขาชื่อยูราเนาะค่ะเนาะยูราเดี๋ยวเขานี่กันยูราอุ้ยพระอาทิตย์พระอาทิตย์ <laughs> หัวพ่อใหญ่ฉันชื่อยูรายูราสวิตเซอร์แลนด์น่ะฟังเว้าภาษาฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะจูราจูรา Mountain name จูรานะคะ เมืองแหน่ทะเลสาบงามงามเนาะค่ะเนาะอืม อีหยังตอมอัน <laughs> แม่งอีหยังบินมาตอมอันนี่ ตายซื่อ โอ้ย หวานปานนั้นวะ จะว่าผึ้งมาตอมเนาะค่ะ โอ้ย อย่ามาตอมข่อยเด้อผึ้งเอ้ยข่อยย้านเด้อ กิ่งเนาะ งามงามงาม แถวแถวฝั่งนี้เนาะค่ะอันเขาสิเป็นอัน เมืองดอกไม้นะ ฝั่งนี้เขาเสียนันปลูกกันนันหลายเนาะค่ะปลูกองุ่นเนาะค่ะเขาเฮ็ดไวน์ขายเนาะค่ะเนาะ แถวอ่า แถวนี้นะคะเนาะแถวแถวแถวนี้เนาะ แถวนี่แหละแถวมอนโทนี่แหละเนาะค่ะเนาะเขาสิ พวกวาเล่พวกหยังแบบนี้เนาะค่ะเขาสิปลูกองุ่นหลาย เขาจะเฮ็ดไวน์แบบนี้ ก็สิมีช่วงหน้าเทศกาลชิมไวน์ก็มีเนาะค่ะเนาะเทศกาลชิมไวน์ แบบ เวลาเทศกาลชิมไวน์แบบนี้เฮาก็ อ่าเสียเสียค่าเข้าแม่นบ่ค่ะก็สิพากันย่าง ถือแก้วนะถือแก้วแก้วไผแก้วมันก็สิพากันย่างไปในสวนต่างๆเนาะค่ะมันจะมีไวน์ของสวนต่างๆให้ชิมเนาะค่ะเนาะอันนี้คือ เทศกาลชิมไวน์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะ
Darling, do you wanna marry me?
<laughs> พ่อใหญ่เก็บดอกไม้ข้างทางมาให้เด้อค่ะ โอ้ย this one not enough
No?
บ่พอเอาอีกเอาอีก
It's free of charge. We are in Switzerland.
<laughs> ก็สิแต่งงานกับสันบอสันอืม
Mm.
อ่ะ I want อ่า อ่า ล้านล้านดอก one million
One million.
power อ่า flower like this
Ah, not bad.
no
No? Uh, sure? Yeah? Okay, one million baht.
mm, I will marry. Come say hello here this side.
What?
สวัสดีค่ะ
Hi.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ How are you? สวัสดีไหม
<laughs> สบายดี
อืม
เอาจังใดมื้อนี้วิดีโอนี่ก็สิสั้นๆเนาะค่ะบ่ค่อยยาวปานใดเนาะค่ะเพราะว่า มื้อนี้อันบ่ค่อยมีเวลาว่างเนาะค่ะพอดีอ่าอันมาธุระเนาะค่ะก็เลย ก็เลยอันมาถ่ายวิดีโอ อ่าวิวให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องของอันเนาะค่ะ รักษาสุขภาพค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย